อ่าก็สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กับ New Rebel สามร้อย E-Clutch นั่นเองนะครับ New Rebel สามร้อย E-Clutch นะครับ เพิ่งเปิดตัวในงานมอเตอร์โชว์ปี สองพันยี่สิบห้า ไม่นานนี้มาเองนะครับ คือในงานนี้คือว่าเป็นที่ฮือฮามากนะ เพราะว่าเขามาพร้อมกับระบบ Honda E-Clutch นั่นเองครับ ช่วยเรื่องของเครื่องยนต์ได้ดีมากๆนะครับ การขับขี่โดยที่เราไม่ต้องกำคลัตช์เลย support ในเรื่องของการขับขี่ให้มันมีประสิทธิภาพมากขึ้นนั่นเองนะครับ อันนี้เราก็ทำแบบว่าคลิป Honda E-Clutch คืออะไรแยกแล้วครับ ถ้าเกิดอยากดูหรืออะไรอย่างเงี้ยสามารถดูผ่านลิงก์นี้ได้เลยนะครับ อ่ะ มากันต่อนะครับ ถือว่าเป็นคลาสร้อยรุ่นแรกเลยนะครับ ที่ได้ใส่ระบบ Honda E-Clutch นะครับ คือเรื่องของการดีไซน์นะครับ ก็จะเป็นทรง bubble นั่นเองนะครับ คือส่วนมาก Rebel สามร้อยครับเขาก็จะไป custom หรือแต่งให้มันดูเท่แบบว่ามีเอกลักษณ์นะครับในตัวรถ แล้วก็มาพร้อมมาขุมพลังในคลาสสามร้อยครับแบบเต็มพิกัดมากๆนะครับหนึ่งสูบ สี่ จังหวะ และส่งกำลัง หก speed นั่นเองนะครับ นอกจากในเรื่องของความเร็ว แล้วก็ในเรื่องของการดีไซน์แล้วก็ยังมีเสริมความปลอดภัยให้ด้วยนะครับ ด้วยระบบเบรก เอ บี เอส นั่นเองครับ คืออันนี้ก็มีทั้งล้อหน้าและล้อหลังเลยนะครับ มาพร้อมไฟหน้า แอล อี ดี และหลัง แอล อี ดี เหมือนกันนะครับบ่งบอกถึงความเป็นเอกลักษณ์มากๆนะครับ และส่วนในตัว น้ำหนักของตัวรถนะครับ คือหลายๆคนอาจจะเห็นรถแบบว่าใหญ่ขนาดนี้น้ำหนักอาจจะหนักแต่ไม่ใช่เลยครับ รถคันนี้น้ำหนักเพียงแค่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ กิโลกรัมเท่านั้นครับ มาพร้อมถังหน้านะครับ ที่สามารถบรรจุน้ำมันได้ถึง สิบเอ็ดจุดสอง ลิตรนั่นเองครับ ขับกันยาวๆไปเลยนะฮะ คือเวลาขับมันค่อนข้างแบบว่าตอบโจทย์มากๆนะครับ ในการเรื่องของการนั่งคือมันนั่งสบายมากๆ แล้วตัวรถไม่ได้สูงอย่างที่คิดเลยนะฮะ กำคลัตช์ปกติได้ไหมหรือว่าแบบว่าจะไม่กำดีอะไรเงี้ยไม่ต้องห่วงนะครับเขามีระบบนี้ คุณจะกำก็ได้หรือไม่กำก็ได้แล้วแต่ความถนัดของตัวเอง แต่อันนี้เข้ามาช่วยในเรื่องของการแบบว่าเป็นคลาสเริ่มต้นในการขับขี่ในคลาสสามร้อยนั่นเองนะครับอ่ะ New Rebel สามร้อย E-Clutch นั่นเองถือว่าเป็นรถอีกคันหนึ่งนะครับที่ขับเท่ขับสบายสะดวกมากๆเลยนะครับ ตอนนี้ราคาเปิดตัวอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย นะครับ ราคาก็จะไม่ค่อยแรงมากนะครับ เพราะว่าเป็นคลาสสามร้อยแต่มาพร้อมกับฟังก์ชันที่เหลือล้นมากๆนะครับ คือระบบ Honda E-Clutch นะครับเคยอยู่ในตัว Big Bike นะครับ แต่ตอนนี้เขาเอามาใส่ในคลาสสามร้อยนะครับ มี สอง รุ่นนะครับ มีทั้ง Rebel และ ซี แอล นั่นเองนะครับ และถ้าเกิดว่าใครอยากทดลอง Honda E-Clutch นะครับ อย่าง Rebel สามร้อย หรือ ซี แอล สามร้อย นะครับ ก็สามารถมาทดลองได้ที่สาธุเจริญยนต์พระรามสามได้เลยนะครับ เพราะเรามีรถให้ทดลองแบบว่าพร้อมโปรโมชั่นพิเศษมากๆเลยนะครับ และสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ